อุ้ยเขาแตกตื่นกันมากเลยนี่
นี่นี่นี่ บัดเวลามีเงินหายบัดวันนั้นบ่จ่ายโทรศัพท์
วันนั้นวันนั้นมีเงินจักบาท ป้อมวันนั้นนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว bye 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 แล้วมีเงินนี่วิ่งหายแล้ว
วิ่งหายแล้ว
กลับเลย
อืม
ย่ามถึกนี่หนีกลับเลย เออนี่ เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิงนี่รอทาอยู่นี่ปูเทพทาอยู่เด้ทาแตสมุดน้ำเด้นี่ปูเทพ
รอทั้งประวัติรอทั้งสมุด
เพื่อนเออ เพื่อนนางทา
ยกเว้นสองคนเนี่ยชอบแอบ
ช่องช่องอื่นเนี่ยเขาเอาไปหมดแล้วเหลือแต่สองช่องนี้แหละยังไม่ทำอะไร
ไม่ต้องเอาเนื้อมันเขาเอาหม้อกันไปแล้วเหลือแต่แกนมัน
เออ เออ
ใช่ไหม
เออเขาเอาเอานู่นไปหมดแล้วเราเอาแก่นนั่นอย่างเดียว
แกนมัน
อ่าเดี๋ยวไปเอาแก่นกับปุเทพนะครับอ่ารออาจารย์สมุทรอยู่ ถ้าถ่ายก่อนเดี๋ยวแกว่าผมอีกต้องรอแกสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ้หมวกคือเทเนาะเจ้า
ครับสี่ครับ
เออนี่มานั่งนั่งกับคุณแม่ สวัสดีครับ คุณแม่นี่ คุณแม่ก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่นานแล้วเนาะอ่า
เลขออกสาม
อืมก็ไม่ได้มาเลยอ่าเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์ปู่เทพก่อนนะแม่เนาะ
จ้าจ้ะเจ็บแข้งเจ็บขา
โอ้เธอจัดระเบียบก่อนจัดระเบียบก่อนโอ้ยจัดระเบียบฮะยัง
จัดระเบียบ
ไปทายกันโอ้ย
ยังเป็นยังเป็นยัง เป็นยังอย่าไปถ่ายกันอ้วนคักสิ
ไม่ได้ทายอ้วน
เออเอาดีอ่ะ
มันโลมัน
อันนี้อาจารย์ทิศพันธ์อาจารย์ทิศพันธ์นะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านเลยครับ
อ่าอย่าลืมเด้อเนี่ย FC ทิศพันธ์กดแชร์เยอะๆนะครับ
ตรงนี้นะ
กดแชร์ทางช่องของ Pnewssurin เยอะๆ
อ้าว
เอา
กลับกล่อง
เว้ยครับกอง สวัสดีครับปู่เทพไม่ผมไม่รอแล้วขี้เกียจทาแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับจุงกาจุงกาจุงกา
เออทาเขานานแล้ว
ครับ
เบิ่งทาเขาตั้งแต่เขายังไม่มา
หางแกเศร้า หางแกเศร้า
เออ ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานก็เมื่อวานรอเขารอพี่สมุทร
เออ ตั้งแต่เมื่อวาน อืม
รอพี่สมุทรก็ไม่เจอ ผมก็ขับรถตะลอนไปตะลอนมา
อืม
นี่ก็มารอวันนี้อีก
วันนี้ก็รออีก
รอจนปู่เทพจะกลับแล้ว
บ่าย อ๋อ
ดีนะ ที่แกยังมีน้ำใจรอนะไม่งั้นแกไปแล้วแก
อ๋อครับ
รอไม่ได้
ก็ว่า
ครับ
เออ
อ่าหนีไม่ได้หนีไม่ได้
แกก็บอกว่า แกบอกว่า คนสุรินทร์ทีวีนี่คนสำคัญที่สุด อ่าเขาบอกว่าคนสุรินทร์ทีวีคนสำคัญที่สุด
ครับ
อ่า
จะต้องปล่อยในช่องคนสุรินทร์ทีวีให้ได้ว่างั้น
ว่า
อ่าทาก็ทาเด้ภูเทพทา
ว่า
เออ
ถ้า อืม
ก็ผู้อื่นเขาถ่ายไปหมดแล้วเออ
ว่า
ผู้อื่นเนี่ยเขาถ่ายเก็บไปหมดแล้วหลักฐานน่ะเออ
อืมอืม
บ่เสือไปเบิงดูโลดซองผู้อื่นน่ะ
ว่า
เออ มีหลายซองโพดน่ะ
ว่า
มีตังมนงมณีอะไรน่ะ
อ๋อ ครับ
อ้าวเข้าเรื่องเลย
เดี๋ยวปู่เทพจะเข้าเรื่องเลย
น้ำเพชร
เดี๋ยวจะไปไปนั่งตรงไหนครับ
เข้าเรื่อง ไป
โอ้
เอาตรงไหนดี
เว้ยเดี๋ยวมันนอนมันนอนมันต้องไปดอกมองนี่แหละเออ
เอาเอาเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้เอาตรงนี้เลยไหม
เอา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 เก้าอี้มานั่งอยู่ตรงนี้มาเดี๋ยว
มามานั่งคุยกัน
เออ
ผมหาเก้าอี้ให้
มานั่งคุยกัน
เออ
ประวัติ
จะให้ไปตากแดดได้ไง โอ้ดับครูบาอาจารย์
อยู่ยังไงกินยังไงเดี๋ยวนี้เออมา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 
เออ เอาเอาเอาแต่ฉากเอออาจารย์อยู่ในโฮมมา
โฮมอยู่มีโฮมอยู่ เออเอาฉากอย่างเดียวเลย
เว้าเบิ่นจังใดมื้อนี้เห็นพาลูกศิษย์ลูกหามาหลาย
วันนี้ทัวร์มาแต่นครราชสีมาครับ
อืม
อ่า
มาไหว้ปู่เทพเสร็จก็จะมาไหว้หลักกิโลตามตามเดิม
อืม
อา
อืม
เพราะเขามาหลักกิโลแล้วเขามีโชค
อืม
ครับ
อืม ครับ
ยอย่างอย่างที่เขาขาดไม่ได้ก็คือทิพย์สถานปู่เทพเขาต้องไป
ครับ
ครับ
เพื่อไปเกื้อกูล
อืม
นะครับ เกื้อกูลปู่เทพ
อืม
อือฮึ
ฉะนั้นพอที่จะกราบเขาก็แวะมาไหว้
ครับ
อืม
ตาจันตาเซยายมีหลักกิโลให้โชค
ครับ
อืม
แล้วก่อนก่อนที่จะมาสองวันที่แล้ว ผมก็โทรประสานทางพี่สมุทรอยู่
อา
ครับ
นะครับ แต่ว่าผมจะมาปล่อยหวยตรงนี้ก็คือเลขของตาจัน
อืม
อืม
หลักกิโลให้โชค เพราะ
อืม
อืม
ว่าปล่อยอยู่บ้านมันห้างวดซ้อนแล้วมันไม่มีอะไรเลย
อา
ครับ
มันไม่มีอะไรที่จะเกิดเลย
อา
เพราะว่าผมลั้นแกเอง
อืม
ผมไม่ได้เอามาปล่อยที่นี่
อา อา
ครับ
นะครับ ผมไม่ได้เอามาปล่อยที่นี่ ผมปล่อยที่โน่น
อา
ครับเข้าปรากฏว่าเข้าห้างวดซ้อนๆนะพี่สมุทรเนาะ
ครับ
อา
ครับทุกคนก็รู้ว่าเข้าห้างวดซ้อน
ห้างวดซ้อน
แต่มันไม่ดังโป้งเหมือนคนอื่นเขา
อา อา
อืม
คราวนี้ตาจันก็บอกว่าหำไปทิ้งทวนให้ในเบิง
อา
อืม
เอาเลขซีโต้มีอยู่แปดซี
อา
ครับ
เมนบอล่ะ
อา
มีอยู่เจ็ดซี
ครับ
อา
มีอยู่แปดหกกับเจ็ดแปด
ครับ
ครับ
โต้เอาแปดหกไปปล่อยเลย
อืม
อืม
การเลยเอาแปดหกมาเมื่อนี้
ครับ
ครับ
เลยปล่อยแปดหกหกกลับหนามันก็เลยว่าเป็นแปดเก้า
อืม
นะครับ ก็เลยปล่อยสองตัวคือแปดหกกับแปดเก้า
อืม
นะครับ พี่ออกอะกระไดไปแล้วเนอกเมื่อกี้แปดหกกับแปดเก้า
อืมปล่อย
ครับ
86 กับ 89
ปล่อยตรงนี้เลยทิ้งทวนครับ
ประจำเดือน เดือนไหนนี่?
อืม
เดือนพฤศจิกาวันที่หนึ่ง
วันที่ 1 พฤศจิกา
ครับ ทิ้งทวนเลย
อืม
ทิ้งทวนคือแปดหกกับแปดเก้า
แค่นี้แคน ๆ
แคนแคนๆเลยเนื้อเนื้อเลย
เออ เออ ผมบ่เอาหลาย เอาแคนโลด
ครับเอาผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก
อา อา
นะครับ
มื้อนี้สิ จกจัก
แปดหกกับแปดเก้า
จัก 3,000
แมน
ใส่ให้เบิ่งนะ
อืม เออ
ครับ
ให้มุดมื้อนี้เนาะ
ครับ
เอาให้ปู่เทพคัก ๆ เลย
จัดไปเลย
อืม
จัดให้ปู่เทพแหน่
ครับ
เออ
เป็นถ้าเป็นบารมีปู่จันทร์นะครับ
อืม
ผมว่าน่าจะเข้าเป็นงวดที่หก
อืม มั่นใจการันตี
ครับ เพราะ
ก่อน
ห้างวดนั้นมันเข้ามาแล้ว เข้ามาจริง ๆ เลยนะครับ
อา
ครับ
มีหลักฐานด้วย
อา
นะครับ เข้ามาจริงๆ
อา
แล้วงวดนี้งวดที่หกคงไม่พลาดแปดหกกับแปดเก้า
อืม ครับ
ครับ เพราะว่าผมมาคำนวณกับเลขหนึ่งสามแปดหก
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
หนึ่งสามแปดหกซึ่งแปดหกมันตรงมากับเลขตาจัน
อืม อืม
นะครับ ตาจันก็เลยให้ผมตัดสินใจเอาเลขแปดหกมาปล่อยอย่าลืมเลขผีเป็นกลับหัวด้วย
ครับ
ครับ
อืม ๆ
ก็เลยก็เลยกลับจาก
ครับ
แปดหกมาเป็นแปดเก้าสองตัว บอกออกก็ได้ว่าเขาบอกแล้วว่าหนึ่งสามแปดหก
อืม
ครับ
ต้องมาบอกที่นี่
ใช่
ต้องมาบอกที่นี่อย่างเดียว
แมน
บอกที่อื่นนี่บ่แคน
มันบ่ดัง
บ่ดัง
ตาจันบอบอบอจวด
บ่บ่ บ่จวด
ครับหางวดแล้วอยู่บ้านยังบ่จวดเลย
อ่าต้อง
อืม
ครับ
ต้องมาจวดที่นี่
จวดแล้ว
มาที่นี่จวดแท้ๆ
จวด
ผู้ใดมาที่นี่ก็ได้โชคได้ลาภแท้ๆมามาสุคู่สุคนเลยมาเมื่อกี้เนาะอาจารย์
จวดเอิ้นว่าจวด ห้าสิบกว่าคน
50กว่าคน
หนึ่งรถทัวร์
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 อ๋อมาหนึ่งรถทัวร์
มาจากนครศรีธรรมราชบ่
นครราชสีมา
โอ้นึกว่านครศรีธรรมราช
ครับมีแต่ชุดใหม่มา
ชุดใหม่เลย
ชุดใหม่
ครับ
แต่อยู่อำเภอใดครับอาจารย์
โอ้
น่าจะเป็นอำเภออะไรเนาะนี่น้องบุญมากบอก
น้องบุญมาก
น้องบุญมากโอ้
ครับครับแถว
อ๋อ
น้องบุญมาก
ตาใกล้แถวอะไรนั่นแหละ
โอ้เนาะ
ครับครับ
ครับโซน
น้องบุญมาก
โซนนั่นแหละ
ครับ
ครับ มาแล้วมีโชคก็เลยมา
ก่อนที่ปู่เทพสิมานี่ ปู่เทพฝันจั่งใดบ่หรือว่า
ฝันสิฝันว่าตาจันบอกว่า ไปทิ้งทวนให้แน่มันออกพรรษาแล้ว
อา
ครับ
เพื่อให้พี่น้องเฮาได้มีเงินตักบาตรเทโว
ครับ
แต่ก่อนก็ว่าเพื่อให้พี่น้องได้มีเงิน เก็บเกี่ยววานกับวานเขา
อา
สามหามันก็ออกไปแล้วเด้พี่พี่สมมติ
อืม
อา
งวดแรกเลยที่ผมมาน่ะ
ครับ
ครับ
ครับ วันเข้าพรรษานะครับ
อืม
ก็ก็ก็ยกให้แล้ว ตัวนี้ทิ้งทวนพอพ่อมีเงินตักบาตรเทโวพ่อมีเงินเกี่ยวเขา
อืม อา
ครับ
นะครับ
อา
ก็ทิ้งทวนให้เหมือนเดิมอีก
ครับ
มีเปิดก็ต้องมีปิดสิ
อืม
หลังจากนั้นมาหกงวดห้างวดเข้าซ้อนเลยเด้
อืม
ได้มีกระดาษเบิ่งบ่ครับ
กระดาษเมื่อกี้อัมพลชาแนลเอาไปแล้ว
อ๋ออำพลเอาไปแล้ว
ต้องเขียนต้องเขียนใหม่
อ๋อ ต้องเขียนใหม่
ต้องเขียนใหม่
ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไปเขียนไปเลย
เดี๋ยว เออ
พี่พลพี่
เลขความฝัน ปู่เทพวงเล็บตาจันหลักกิโลให้โชค
อา เลข
เลขความฝัน
ความฝันปู่เทพ
นั่นแหละเลขความฝันปู่เทพ
ครับ ตาจัน
ตาจัน ตาจันเข้ามาฝันบอกเลย
ครับ ครับตาจันเข้ามาบอกว่า เอามา
เอามา ใ
อืม
เอามาเอา
ห้ซื้อเลขอะไร
แปดหก
86
แต่ผมเตะขึ้นเป็นแปดเก้า
อืม
86 กับ 89 หรือจั่งใด
แปดหกตัวเดียว
86 ตัวเดียว
ครับ แต่ผมหันหัวให้เป็นแปดเก้า
89
ครับ
ผมหันเองนะ
อืม อา
ตัวเก้า
เอา 86 กับ 89 ส่ำนี้พอ
ครับสองตัวครับ
ส่ำนี้แข็งๆเลย
แข็งๆเลย เม็ดเดียวเลย
โอ้ เอาเม็ดเดียวเลย
ครับ
เอามื้อนี้เนาะ ได้พ้อปู่เทพแล้วนะครับ
แปดหกกับแปดเก้า
หลายคน
หลายคน
อืม หลายคนคอยจวดนำ
คอยจวดจวดเลยครับจวดเลย
คอยจวดเด้อคอยจวดนำเลขปู่เทพเนาะ
ครับ ทิ้งทวนด้วย
เออจัก
ทิ้งทวนด้วย
อา เดี๋ยวสิมาพ้อกันใหม่แล้วเบิ่งทรงแล้ว มื้อนี้ราศีจับ
บ่
อา ราศีจับสิเออ
เว้ยหวยตำสั้นจับสิหรือสีขอจับมาสั่นเลย
อาสีขอจับเด้
ครับ
มื้อนี้เนาะโอ้นะครับ
ครับ
มาก็มากับลูกศิษย์ก็หลายนะครับมื้อนี้แล้วก็มาปล่อยเลขให้กับ FC
ครับ
ทางช่องหลาย ๆ ช่องที่วันนี้ก็มาไม่ว่าแต่มีหลายคนมากนะครับ
ครับ
ไม่ว่าแต่พวกพี่ทิพันธ์พวกอ่าน้องมณีน้องอะไรมากันเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ปู่เทพก็ปล่อยเสร็จไปแล้วแหละ
ครับ
ตอนจริงว่าจะไปแล้ว แต่ว่ารอพี่สมุทรคนสุรินทร์ทีวีเขาบอกว่า
ใช่ รอคนสุรินทร์ทีวี
รอคนสุรินทร์ทีวีก่อนเดี๋ยวคนสุรินทร์ทีวีไปได้เลขนำเพิ่น
ครับ
เออผมก็เลยท่านำ
บ่
ครับ รอประวัติวันวินด้วย
เออ อาจั่ง
รอประวัติวินประวัติวินนะครับกำลังกินข้าวอยู่
จั่งซั้นครับ
ก็เลยเอา
อา
อ๋อ
เนื้อมัน
เอ อ่า
ผมก็รอพี่สมุทรอยู่
ครับ
อ่า
ครับ
โอเคเนาะมื้อนี้นะครับ ขอบคุณปู่เทพนะครับ เดี๋ยวสิให้ปู่เทพเขียนให้แคนๆอีกรอบหนึงเด้อครับ
โอ้ได้เลข
ไม่เพราะว่าบอกแต่บอกแต่ปากเปล่าไม่ได้
เด่น ครับ มันต้องมี
ต้องมีหลักฐานในการเขียนไว้ว่างั้นเอา
หลักฐาน ใช่ เลขความฝัน
เลขความฝัน
ครับ
ตาจัน
อืม ตาจันนะ
ว่าความฝันตาจัน
ครับ
อืม
หนึ่ง
วัน
หนึ่ง
หนึ่งพฤศจิกา
ยอยักษ์ครับ
นะอยากสองห้าหกหกนะครับ โอ้นะครับ
โมเมนต์สิเลยกอบคู่บ่ละบ่ละมวนนี่หกหกนี่
เอา เอาหก
แปดหก
แปดหก
แปดหกครับ
กับแปดเก้า
ครับ
ซ้ำนี่พ่อ
แมน
บ่ต้องเอาหลาย จังใดก็ถึก
สองโต้แขนแขน
มาจังใดก็ถึกว่าซั่นนะ
แมน
อืมแปดหกกับแปดเก้านะครับ
นะ ปู่เทพว่าจังใดก็ถึกบ่ผิดดอก
เอาแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ
เลขนี้เอา เอากันไว้เลย
ปู่เทพนักบุญ
มีหลักฐานนำครับ เอาเลย
มีหลักฐานครับ
มีหลักฐานนำเอา
นี่
เลขนี้เด้อเลขนี้เด้อแคปไว้แคปไว้แคปไว้บ่แคปเดี๋ยวสิเสียใจ
นะครับ สาธุสาธุครับเข้ามาพิมพ์สาธุ
แคปบันทึกไว้ในความทรงจำจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่เอามาไว้ลุ้นกัน
โค้งสุดท้าย
นะ นะครับโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าปู่เทพบอกแข่นแน่นอน
ฝากไว้ในใจด้วย
อ่านะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากปู่เทพไว้ในอ้อมอกอ้อมแขนอ้อมใจของ
FC ด้วย
มิตรรักแฟนเพลง
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะให้ปู่เทพแต่ง
เอ่อแต่งเพลงอีกแล้วคนสุรินทร์อีกแล้ว
แต่งเพลงแต่งเพลง คนสุรินทร์ทีวีมี
โอ้ย
FC มากมาย
โอ้ย
เออ
คักเนาะคนสุรินทร์ทีวีนี่ก็กำลังดังนะครับช่วงนี้นะครับก็ใครที่
เออ
ดาวรุ่งมาแรง
ติดเอ่อดาวรุ่งเข้ามาแรงนะครับ
ดาวรุ่งมาแรงแห่งอีสาน
ผมยังต้องมาเกาะ
ครับ
ใต้เลย
ผมยังต้องมาเกาะเขาเลยนะครับ
เออ
เพราะว่าไม่ไม่เกาะเขาไม่ได้
ครับครับ เขาเรียกว่า
อืม
YouTube ดาวรุ่งมาแรง
อ่าต้องมาเกาะ
ดาวรุ่งมาแรงแห่งปี
ครับบารมีตาจัน
ต้องมา อ่าต้องมาเกาะ
บารมีตาจัน
ครับ
ไปจังใดก็ฝากผมในเด้อส่องนะส่องส่องทุกช่องนะครับขอฝากคุณประวัติด้วยนะ
ครับ ครับ คุณประวัติด้วยช่องคุณประวัติ
คุณประวัติด้วยนะครับ ก็ Pnewssurin Thailand นะ อาจจะเอิ้นยากสักนิดนึงเพราะว่า
ครับ เออ
เฮ็ดให้แต่ฝรั่งเบิ่งบ่ค่อยได้เฮ็ดให้คนไทยก็เลยใช้ชื่อออกจะอินเตอร์อินเตอร์
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
นี่นะครับ
อ่ายังอยู่ต่อขอบคุณ
ยังยังเอาอยู่เลขปู่เทพ
ขอบคุณปู่เทพมาก
เอาอยู่
ๆ เลยขอบคุณปู่เทพมาก
เออ
ๆเลยนะทิ้ง
สาธุครับสาธุครับ
นี่ฟันธงให้แล้วงวดนี้เอ๊ะให้วิ่งแปดดีไหมนี่
ทวนกับปู่เทพ นะครับ ขอบคุณนะครับ กับการ
แปดหกแปดเก้า
แบ่งปันตัวเลข แบ่งปันอ่าให้กับ FC ทุก ๆ คนทุก ๆ ช่องนะครับ ไม่ว่าแต่ช่องไหนไปถ่ายก็ให้ความร่วมมือให้ความนี่มากนะครับ ปู่เทพอีกหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับที่นี่ และวันนี้ได้เดินทางมาที่นี่เดินทางไกลถึง 60 กว่ากิโลนะครับ 60 กว่ากิโล
อืมแม่น ครับ
เดินทางมาที่หลักกิโลเพื่อที่จะมาแบ่งปันตัวเลขให้กับ FC แล้วก็พาอ่าลูกศิษย์ลูกหามาเที่ยวมาชมบารมีของตาจันอ่าตาจันตาตามี <laughs> โอ้ตาจันอ่า นะครับกับ
อาจารย์อาเซจะมี
ตาเซยายมีนะครับมาที่นี่นะครับก็มามาให้กับ FC ทุกคนได้กราบแล้วก็บูชาแล้วก็อ่าขอพรกันนะขอพรกันไปเพราะหลาย
สักการะ ครับ
ๆ คนมาก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่บุญแต่แล้วแต่วาสนา บางคนก็ได้
แม่น
3 ตัวตรงๆ บางคนก็ได้เป็นเงินล้านนะเคยมีอยู่แล้ว
แม่น แม่น
หลักกิโลที่นี่มีคนได้ถึงล้านนะครับล้านก็แตกเมื่องวดที่แล้วเราก็มาลุ้นกันที่นี่
ลาน
ก็ถือว่าได้ตะคารก็ได้ไปตั้ง 5 ใบ
ครับ
นะครับแล้วก็มีคนที่ลุงที่เก็บขยะก็ได้ไปอีกเนาะเยอะแยะอ่ะผมขี้เกียจพูดแล้วเพราะว่าพี่พี่หมุดเขาไม่ได้พูดสักทีนะครับ
ครับ
ครับบ่ปล่อยโอกาสให้ผมพูดเลย
วันนี้ผมประวัติ วันวินนะครับจาก
เออ
Pnewssurin Thailand ขอขอบคุณปู่เทพมากเลยครับขอบคุณมากครับไปก่อนเด้อเดี๋ยวให้
เออ สาธุครับสาธุครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับ
โอกาสเขาไหวว่าวแน่นอน
ครับ
แล้วเขาสิน้อยใจน้อยอกน้อยใจไม่ได้ว่าวน้ำเพิ่นนะครับบ๊ายบาย
บ่ได้เว้านำเขานี่ ไปซะท่าน